สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องก็รีวิว GoPro Case นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูข้างในกันครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมา ก็จะมี ที่ใส่อะแดปเตอร์ ไมค์นะครับ แล้วก็มีที่ ติดตั้งไมค์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองประกอบกับ GoPro ดูนะครับ โอเคครับ เราก็นำ GoPro มาติดตั้งเข้ากับ case ตัวนี้นะครับ มันจะเลื่อนออกข้างๆนะ แบบนี้ ก็ใส่ GoPro เข้าไป อ๋อ แต่ ก่อนอื่นเราต้องถอด ตัวนี้ออกครับ เพื่อที่จะเสียบ ไมค์นะครับ ก็สไลด์เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ แจ็คตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อ๋อ แต่ตัวนี้ผมติดกาวไว้ โอเค แจ็คเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้ ก็ลองต่อไมค์ดูครับ จริงๆต้องใช้เป็นไมค์ที่แบบ ตัวเล็กกว่านี้นะครับ แต่ของผมยังไม่ได้ซื้อมาเลย ลองติดอันนี้เข้าไปดูกัน โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ ลองต่อกับขาตั้งดูครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงกันบ้างครับ ลองดูนะครับ case ตัวนี้ผมสั่งมาจาก ออนไลน์นะครับ ราคา สองร้อย กว่าบาท ถือว่าโอเคครับ คุณภาพ วัสดุ ใช้ได้เลยฮะ คุ้มราคา ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ ให้ดูประมาณนี้ ก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ